ช่วง Movie Guru Focus
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่ คุณผู้ชมครับชายครับเราสองคนมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับกับคุณผู้ชมทางบ้านในรายการ Movie Guru ของเรา และนี่คือช่วง Movie Guru Focus ของเรา วันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปโฟกัสกับภาพยนตร์ไทย ตลกแต่มีข้อคิดดีๆ เรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่ามานะแมนเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้มีสโลแกนว่าขยันเป็นมิตรสู้ชีวิตติดตลกนั่นเอง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้มีความสนุกสนานเฮฮาแต่ลึกๆแล้วเขาบอกว่าน่าจะโดนใจคนยุคนี้ในหลาย ๆ แง่หลาย ๆ มุมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเขาจะเล่าเรื่องราวของมานะนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่ไม่ย่อท้อต่อชีวิตเลยจริงๆนะครับ พร้อมที่จะทำงานทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมานะครับ แม้ว่าจะเป็นงานหลักล้านนะครับ แต่ว่าได้เงินหลักร้อยนะครับ เพื่อให้ได้เงินมาเพื่อช่วยแม่ที่ติดหนี้รวมไปถึงน้องสาวนะครับที่ยังเรียนอยู่นั่นเองและแม้จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนนะครับเขาไม่เคยยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามานะเขาจะต้องทำหลายอาชีพมากๆนะครับคงจะถือคตินะครับว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนแน่ๆเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ถ้าเราดูจากตัวอย่างแล้ว เราสองคนจะเห็นเลยว่าเป็นการระดมดาวตลก ส่วนพระเอกของเราที่รับบทในภาพยนตร์เรื่องมานะแมนแน่นอนครับ คือผู้ชายคนนี้นายณภัทรนอกเหนือจากนั้นนะครับ ยังมีโอ๊ตปราโมทย์พี่ตั๊กสิริพรนะครับ นุ้ยเชิญยิ้ม แล้วก็จ๊ะนงผณีนั่นเองครับหากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนนั้นมีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันกับมานะแมนในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
เน็ตบ้านเราไม่ได้จ่าย ค่าเทอมก็ยังไม่ได้จ่าย ลืมปะเนี่ย
มึงเป็นหนี้เจ๊นะเท่าไหร่ 200,000
บ้านเราต้องโดนยึดแน่ๆเลย
พี่ไม่ยอมให้ใครมายึดบ้านได้หรอก
อ๋อ เขาหาสตันท์แมนอยู่เหรอ
เจ๊ไปด้วยได้ไหม
มึงแสดงได้เหรอวะ สตันท์น่ะมันเสี่ยงตายนะเว้ย
มีพี่อยู่ทั้งคน ถึงเวลาแล้ว ที่กูจะกลับคืนสู่สังเวียนภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง cut โอ้ยเอากูมาฆ่าชัดๆแต่งกูขนาดเนี้ย FC จำกูได้ไหมเนี่ย
อย่าว่าแต่ FC จำพี่ได้หรือเปล่าเลย ตอนนี้พ่อแม่พี่ก็จำพี่ไม่ได้
ไอ้นะกูว่างานนี้ไม่คุ้มอะวะ มึงจะมาขำอะไรกูเนี่ย มึงมาท้าอย่างกูบ้างไหมสบู่ไม่อยู่หรอก อย่างนี้ต้องเข้าอัดฉีดอย่างเดียวเลยเนี่ย
เอกตบหนึ่งตบสองตบสาม
ค่าตัวถ้าไม่ได้พูดก็ได้แค่800
นี่กุ้งมึงทำกันเนี่ย
เทกุ้งลงบ่อครับ
นี่มันบ่อปลา บ่อกุ้งกันอยู่ตรงนู้น พวกมึงต้องรับผิดชอบค่ากุ้งทั้งหมด
พี่ทำงี้ไหมอ่ะ รู้ไหมผมเทกุ้งผิดบ่อเนี่ยซวยหมดเลยเนี่ย
กูอยากให้มึงซวยไงจำกูไม่ได้เหรอ
กูจำเขาได้เสียหลังสับเปลือ
สับเปลือกูไม่เล่นต่อไปนี้ไม่ว่ามึงทำอะไรก็ตามกูนี่แหละจะเป็นคนขัดขวางมึงเองเจอกูแน่
มันยังไม่พอหรอก
นี่ไม่ใช่เส้นชัย มันเป็นแค่จุดสตาร์ท
มันยังแค่น่าสงสาร แต่มันยังไม่น่าสมเพช
ฉันคิดว่าพี่โคตรสู้ชีวิตเลยล่ะ
แต่บางทีมันก็เหมือนมีอะไรสู้กลับใช่ไหม
ผมได้หาสตันมาแทนเรียบร้อยแล้วครับ
แค่ทรงผมก็ไม่ได้แล้วป่ะ
เตรียมมาลองเสียใจแบบสตีฟดิ ดีใจ ขวัญผวา ไม่สบาย ฉากบูแอคชั่น
เล่นดีกว่ากูอีก
Action
เล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
มึงจะเอากับกูใช่ไหม
ชอบผู้หญิงสไตล์ไหนอะ
เอาแล้ว
ผู้หญิงแนวหวานไหม จอยหิวอะเราไปกินกันไหม ห้าวห้าวไหมเฮ้ย ไอ้นะเอาไหมจะเอาแบบตลกปาบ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 
ในช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับ
ใช่ครับ
เราจะมาโฟกัสกันกับภาพยนตร์เรื่อง Long Legs ครับที่ฉายไปแล้วนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะกวาดรายได้นะครับ ในสัปดาห์แรกไปมากกว่า 22.6 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะครับ สร้างสถิตินะครับเป็นหนังที่ทำรายได้เปิดตัวสูงสุดของ Neon นะครับค่ายผู้สร้างและก็จัดจำหน่ายเรื่องนี้นั่นเอง ส่วนกระแสของนักวิจารณ์และก็ผู้ชมเนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ายกย่องเลยให้เป็นหนังที่น่ากลัวจริงๆนะครับทั้งความสยดสยองและก็เรื่องราวของความคาดเดาไม่ได้นั่นเองครับ
มันมีข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าตัวผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เขามีชื่อว่าอันเดรส อาโรชีเผยว่าเบื้องหลังการถ่ายทำหนังเรื่องนี้ตัวของเขาเองตั้งใจที่ให้ผู้ชมนั้นไม่เห็นหน้า Long Legs เต็มๆนะมันเป็นเจตนาของเขาเลย เขาพยายามที่จะปิดบังให้มากที่สุดเท่าที่พวกเขาจะสามารถทำได้ เหตุผลมันมีอยู่ว่าพอเราเริ่มรู้สึกต้องเดา มันก็จะมีบรรยากาศความน่ากลัวผุดขึ้นมาก่อน กว่าเราจะเดาได้ว่าเอ๊ะหน้าตาจริงๆของ Long Legs เป็นยังไง เพราะเขามีความคาดหวังให้วายร้ายอยู่ในหมอกนั้นถือเป็นความลึกลับต่อไปในหนัง พร้อมหรือยังครับที่จะไปผวาพร้อมกับนักสืบสาวของเราในหนังนะครับหากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนมีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Long Legs มาฝากกันนะครับในช่วง Movie Guru Focus ครับ
Is it scary being a lady FBI agent? Yeah.
Take a nice long look. A letter was left with the bodies. Signed with one word.
I saw a beast rise up out of the sea, with 7 heads and 10 horns. And on his horns he wore 10 crowns. And on each head was written a blasphemous name.
What aren't you telling me?
He'll kill and kill again.
I know you're not afraid of a little bit of dark. Because you are the dark. You could have made nice with me. But you didn't. And that has led to all of this. I'll be waiting.
คุณผู้ชมครับชายครับถ้ายังไม่อิ่มกับตัวอย่างที่เราสองคนนำเสนอไปนะครับเราสองคนนั้นยังจับตามองตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้อยู่ครับ
เราได้เตรียมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
My mom grew up here, that old house on the hill.
Wait, the ghost house? Is your mom Lydia Deetz?
Unfortunately.
She's a legend.
The living, the dead. Can they coexist?
Now's my chance.
Ghosts aren't real. Only gullible people believe that kind of crap. I can't believe I'm doing this. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. I need you to help me save my daughter. But how do I know that you're going to keep your word?
I swear on my dead mother's soul. Yes. Bob, you and the boys stand guard. Nobody gets through. Let's go, honey.
Recognize this puss?
Never seen that chick before in my life. Or afterlife.
Yes. Are we doing this?
Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. I'm needed upstairs. Bob, hold down the fort.
I swear the afterlife is so random.
You're that thing from my dream.
Really more nightmare material.
Confronting the unknown, conquering your fears. There's nothing harder.
Beetlejuice!
What the f?
สนับสนุนโดย Santa Fe ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing
คุณผู้ชมครับชายครับเราสองคนกลับมาอยู่กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับในช่วงสุดท้ายของ Movie Guru และนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรา Spotlight ของเราสองคนนั้นยังคงส่องไปที่ภาพยนตร์เรื่อง Twisters ซึ่งแน่นอนครับเป็นภาพยนตร์ที่นำเสนอเรื่องราวของภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนนะครับในสหรัฐอเมริกาอยู่ถึงยุคปัจจุบันเลยครับ
ใช่ครับ และสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Twisters นะครับที่นำมาสร้างในยุคนี้ก็แน่นอนครับจะต้องมีลิงก์เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับที่ผู้คนเนี่ยนะครับมักจะชอบเรื่องของโซเชียลนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นที่มาของทีมนี้ครับ Tornado Wranglers ครับพวกเขาเนี่ยนะครับจะเป็นนักล่าพายุทอร์นาโดนะครับที่นำทีมโดย Tyler Owens นะครับส่วนคนอื่นๆนะครับก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อที่จะฝ่าเข้าไปในพายุ และก็ช่วยเหลือผู้คนที่โดนภัยจากพายุอยู่นั่นเองครับ
ตอนนี้เรามีความน่าสนใจของพวกเหล่า Tornado Wranglers นั้นมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Twisters ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ
What's up, chat?
Who are they?
Hillbillies with a YouTube channel.
If you feel it!
It's Tyler Owens. He calls himself a tornado wrangler.
What does that even mean?
The Tornado Wranglers are all really passionate and excited about getting as close as they can to these natural phenomena.
Here we go. That's a tornado right there, baby.
Tornado Wranglers are a little bit of a spectacle.
Hey, you tornado nerds! Who wants a t-shirt?
They got t-shirts and mugs, and they're selling them on the side of the road.
Tyler's the leader of our squad. He's kind of like, we're all in this together.
In our crew, we don't need PhDs and fancy gadgets to do what we do.
Then we've got me, Boone, who's handling the social media behind the camera. We got what, about a million subscribers now, huh?
Lily
Was good.
is our eyes in the sky. She's sort of our tech guru.
Please tell me you guys are seeing this right now.
Dexter and Danny are merch sellers and humanitarians, our hearts of the operation.
Gotta get everyone to the movie theater!
And then we have Ben, our British correspondent in the backseat, trying to bring the story of the Tornado Wranglers to the world.
I'm assuming this is safe!
Ben, put your harness on. I'm doing it.
We're a group of tornado chasers that are informing people about tornadoes on a more social level.
They're also there to help people when disaster strikes.
Here, take some food. Don't have any cash.
That's free. That's why we're always selling those t-shirts.
Everyone's got their very individual look and feeling, and they're just this band of misfits.
They all look at this tornado with a different fascination, but at the end of the day, this is what binds them together.
What we're doing could save thousands of lives.
คุณผู้ชมครับชายครับถ้ายังไม่อิ่มกับเบื้องลึกเบื้องหลังที่เรานำเสนอไปนะครับเราสองคนนั้นยังจับตามองเบื้องลึกเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้อยู่ครับ
เรื่องราวความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้รอคุณผู้ชมอยู่ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราล่ะครับ
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing
หนังสไตล์ใหม่จาก M. Night Shyamalan แฟนคลับ 30,000 ตำรวจ 300 ฆาตกรโรคจิต 1 ปิดทุกประตูตีมัน Trap กับดักหนียังไงให้รอดใน 3 ชั่วโมง ระทึกพร้อมกัน วันนี้ในโรงภาพยนตร์